สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆ ที่ลูกค้านำ Honda City ปี 2017 คันนี้ มาติดเป็นหุ้มเบาะหนัง PU เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง เข้ารูปประมาณไหน หรือออกมาประมาณไหนเผื่อจะเป็นตัวอย่างให้ใครหลาย ๆ คนนะครับ ตัวนี้ที่เราเลือกใช้เป็นดำด้ายแดงนะครับ เป็นเพราะว่าการตัดดำด้ายแดงเนี่ยมันทำให้รถดูสปอร์ตและดูเท่มากยิ่งขึ้นเนาะ บวกกับความเข้ารูปที่เป็นหนัง PU จะสังเกตได้ว่าเขาเข้ารูปมากถึง 95%เลย เข้ารูปทุกจุดเลย ส่วนบางส่วนนะครับอาจจะมีรอยยับอยู่บ้าง เพราะว่าเขาอยู่ในถุงนะครับ ถ้าเจอแดดใช้งานไปสักพักนะครับ เขาจะเข้ารูปมากยิ่งขึ้นเนี่ยครับ เวลาเราดูนะครับ ให้ดูเป็นของตรงรุ่นเข้ารูปนะครับ เพราะว่ามันอายุการใช้งานทนทานกว่า แล้วก็ดูเป็นเกรด PU ครับ จะได้สบายหลังนะครับ แล้วก็ทนกว่าปกติประมาณ 1-2 ปี เดี๋ยวเราลองมาดูข้างหลังเบาะคู่หน้ากันบ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ข้างหลังเบาะคู่หน้าเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเขามีกระเป๋าตรงรุ่นนะครับ แล้วก็เป็นหนังเรียบเลย ตรงนี้นะครับก็มีกระเป๋าเท่าตัวเดิมของคู่ตัวรถนะครับ ที่เป็นผ้า อันนี้สวมทับได้เลย ส่วนอันนี้นะครับเป็นหนังที่ลูกค้าหุ้มไปสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ข้างหลังไม่ค่อยได้ใช้งาน ข้างหน้าก็อยากให้เปลี่ยนให้มันดูใหม่มากยิ่งขึ้น ข้างหลังเนี่ยครับจะสังเกตได้ว่ามันเข้ารูปมากๆ พอเราใช้งานไปสักระยะหนึ่งนะครับ เข้ารูปสุดๆไปเลยเนี่ยครับ อายุการใช้งานเขานะครับ ก็สบายๆนะครับ 5-7 ปีแน่นอน เดี๋ยวเราลองมาดูข้างหน้ากันอีกครั้งนะครับ ว่าเป็นยังไง จุดที่ถูกถามบ่อยมากๆก็คือเรื่องเนี่ยครับ มันคุมสุดไหมเนี่ยจะสังเกตได้ว่ามันคุมสุดเลยนะครับ ไม่เห็นผ้าเลยเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่เห็นผ้านะครับทำให้ความเข้ารูปแบบนี้มันจะทำให้กลิ่นนะครับ ไม่โดนเบาะหรือเบาะไม่เก็บกลิ่นไม่เก็บน้ำนั่นเอง ใครอยากดูแลรถง่ายๆนะครับ ก็แนะนำหุ้มเบาะตรงรุ่นแบบนี้นะครับ หรือโทรเบอร์ 055711701 นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าผมพูดผิดประการใด ก็มีคำชี้แนะก็แนะนำได้นะครับ แต่อย่าแรงนะครับ แล้วก็ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าผมพูดผิดประการใดก็ขอโทษด้วย ขอบคุณครับ